ดีจ้าเพื่อนเพื่อน แต่หกกำลังอีซอยมักลิ้นไม้ได้ละ <laughs> เอาให้เพื่อนเบิ่งเนี่ย <laughs> ซอยไก่อีเลวแล้ว
บักลิ้นไหม้หรือบักลิ้นฟ้า
มักลิ้นไม้หรือลิ้นฟ้าค่ะซอยไก่แล้วแต่หกไปอีก้อยใส่หมูเดี๋ยวเด้อค่ะนี่แต่หกซอยแล้วจ้ะ
คือหมูย่าง
เออบ่ทันได้เตรียมอีหยังหรอกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะ
ก็ตอนน้อยๆบางๆจะค่อย
นี่ตาหกซอย ซอยมักลิ้นไม้
เขาพริกเขาเคี่ย
กินยามแลงเขาเขาบ่แม่นแลงกว่าอีได้กินไก่ซองคุ้มหมดละจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกฝนตกค่ะก็เลยเฮ็ดกับข้าวค่ำ เสียงดังโคโลกเคเล็กอยู่ข้างล่างเอ้ยล้างกองลูกชายล้างถ้วยเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะโอ้นค่ะ กำลังไฟกำลังดังไฟย่างหมูอยู่พู้นนะคะ แต่พบซอยมักลิ้นไหม้แล้วจ้ะ จะไปเบิ่งกันค่ะอืม นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เนื้อหมูกำลังย่างอยู่ จะพบอีอัน ก้อยบักลิ้นไม้เนาะหรือบักลิ้นฟ้าวอะค่ะ บักเพกา <laughs> แล้วแต่ใครเอิญเนาะมันจะอ้อยมันจะอ้อยเอิญบักลิ้นไม้จ้ะ กำลังย่างเนื้อหมูอยู่ค่ะเพื่อนๆ มาหันไปเอาเลขยะเอาเลขคีบมาคีบอยู่ จะย่างใส่เนื้อหมูค่ะ ตอนนี้เอามือหยิบได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันว่าฮ้อน <laughs> อันว่าหันฮ้อนเอามือหยิบได้อยู่ <laughs> อันว่าหันนั้นนั่นอยู่จ้ะอย่ามาเบิ่งตอนอันนี้ปรุงกันเนาะค่ะเพื่อนๆลองมาเบิ่งตอน ตอนเนื้อสุกตอนตะพบเอาไปหั่นเอาไปปรุงกันจ้ะ วันนี้จะเสนอเมนูก้อยหมูใส่มักลิ้นไม้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่ง ตอนขั้นตอน ยังกันละ ย่างอันนี้เนาะค่ะเนาะ ย่างเนื้อหมูสุกแล้วไปเบิ่งตอนการปรุงกันค่ะ ก้อยเนื้อหมูใส่บักลิ้นไม้กินยำมื้อแลงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพวกกำลังซอยหอมจ้ะเพื่อนๆ กำลังรอเนื้อหมู ตะพบนั่งบังไฟเดี๋ยวอ้อยได้เปิดไฟใส่บักลิ้นไม้อย่าตะพบซอยใส่หม้อแล้วเนาะ ซอยใส่หอมหอมต่างๆหล่อหมูสุกอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งปรุงกันเนาะค่ะเนาะ
มันขึ้น
เนื้อหมู ย่างสุกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้เอามาหั่นย่างฮ้อนเลย <laughs> ซอยฮ้อนๆเลยแต่คงก็บอกเรียกคีบเนาะมาจาก โอ้ย่างสุกโพดจ้ะต้องย่างแบบน้ำตกจักหน่อย แซ่บนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตะคบซอยกันด้วยค่ะ
ใส่เลย
สวยแล้วก็ใส่กับลิ้นไม้เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะเห็นบ่จ้า ถ่ายคลิปอย่างเมื่อคืนทุ่มหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆตอนเนี้ยเพราะว่าแต่เวทบ้านอย่าอ้อยฝนตกค่ะฝนตกแห้งแห้งฝนตกฟ้าห้องฟ้าเลี่ยม แต่ว่าถ้าแต่โฮมอยู่ก็เฮ็ดกินค่ำซะนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดกินค่ำเฮ็ดกินดึก แต่ปกติเห็น
อืม
เอิญมันปกติอย่าอ้อยอยู่คนเดียวหันแต่โฮมไปขายลอตเตอรี่สามีอย่าอ้อยเข้านอนแล้วค่ะทุ่มกว่าเนี่ย นี่จ้ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งปรุงตอนปรุงเนาะค่ะเพื่อนๆให้ตาหกหั่นหมูแล้วก่อนซอยเนื้อหมูแล้วก่อนค่ะ กำลังซอยเนื้อหมู ใส่กับบักลิ้นไหมเดี๋ยวมารอเบิ่งตอนตาหกปรุงเด้อค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตาหกปรุงแล้ววะเนี่ย ตาหกใส่
ผงนัว
ผงนัว ผงชูรส ตาหกว่าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แซ่บ สวัสดีครับบ่ทันได้สวัสดีอยู่ ลืมข่าว
ใส่ชูรสก็ใส่ปลาร้าค่ะ นี่ก้อยมะลินไม้ใส่เนื้อหมูเนาะค่ะเพื่อน
ใส่สักนิดๆใส่หลายสิเค็ม
ๆ อ่า ใส่หลายเด้อเค็มอย่าฟ้าใส่น้ำปลาเด้อ
อะไรอีก
ใส่ผงชูรสแล้วก็
ใส่ให้กัน
อ่า อ่าให้คนซะก่อนนะ คือบ่คนหอมเลยคือบ่ใส่พริกใส่ข้าวคั่วหอมเลย
เดี๋ยว แยกไว้ตัวจะมากินติ
แยกจังไหนใส่ผงชูรสแล้ว
<laughs> เอาใส่ก็ใส่
แต่พบว่าขนอีขนอีแยกไว้ให้ยายอ้อยก่อนนะจ๊ะอีแยกจังได๋เนาะใส่ผงชูรสแล้วเนาะยายอ้อยบ่กินอ่าใส่พริกผงค่ะ อ่าโอ้ย ข้าวคั่ว
เสียดายพริกผงรูดๆออกก่อน
อ่าใส่ข้าวคั่วนะคะเนาะ
ใส่หลายมันสิขม ขมข้าวคั่วกับบ่แซ่บคือกัน
อืมข้าวคั่วบ่คมดอกเขาบ่ได้คั่วไหม้ เอามีบักนาวใส่ก่อนห่อใส่ห้องก่อนอย่าเฝ้าคน
มะนาว
อันนี้เก็บบักนาวมาใส่จ้ะเพื่อนๆ
สรุปแล้วมันผู้ใดเฮ็ดให้ยายอ้อยเฮ็ดบ่
อย่าอ้อยเฮ็ดอย่าอ้อยเป็นผู้บอก แต่พอเป็นผู้อันเฮ็ดอย่าอ้อยเป็นคนบอก อ้อยเป็นคนสั่ง <laughs> อ่าบีบมะนาวใส่โอ้ยหอมหอมค่ะเพื่อนๆหอมพริกเนาะหอมพริกหอมข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแล้ว
จ้ะ หอมจ้ะหอมจังหอมมะนาวอีกปะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ
ยามใดโทรศัพท์สิมีรุ่นส่งกลิ่นหอมหาพี่น้องได้บุ
มันกี่ใส่หอมค่ะเพื่อนๆ
<laughs> เอาใส่เทเข้าไป
เทเบิดเลยป่ะ
แม่น
อ้าว ใส่หอมค่ะเพื่อนเพื่อน โอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเพื่อน
น้ำปลาบ่ได้ใส่เพราะว่า
ชิมก่อนจ้ะ
เราอั่นปิ้งแล้วเราย่างเราเอาเกลือทา มันเลยย้านมันเค็มต้องชิมมันก่อน
ชิมปะ อ่ามาเนี่ย โอ้ผู้ชิมก็ชิมไว้ให้ยกกล้องนำก็บ่หันค่ะเพื่อนๆอย่างอีหยังเนาะมันเนี่ย
รู้สึกว่าจะใกล้เคียงแล้วแต่ว่ายังบ่ทันคัก ซิมคำใหญ่ก็รู้รสชาติ อืม หน่อยหนึ่ง
แต่ผมว่าใส่น้ำปลาหน่อยนึงว่าซั่นจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วมันบ่แม่เนี่ย
สำหรับอัน บ่ซิมก็ได้เพราะว่า
อืม
ซิมเทื่อนี้เราก็รู้แล้ว
เดี๋ยวด้วยค่ะเพื่อนๆอาจารย์มาตักก่อนค่ะ มาค่ะเพื่อนๆแล้วเราตักใส่จานไปกินกันคลิปกินขีบ่ได้หายเนาะนะคะเนาะเพื่อนเนาะค่ะเพื่อนๆเหมือนเดิม <laughs> นี่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ มาค่ะกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆก้อยมัก ลิ้นไม้
จะเกิดขึ้นวะ
<laughs> ก้อยมักลิ้นไม้ใส่หมูค่ะเพื่อนๆจ้าแซ่บค่ะนี่ค่ะ
อ้าว ก้อยลิ้นไม้ใส่หมู สุดยอดเลยครับ
จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
หอมค่ะหอมหอมหอมโอ้แต่หกผีตักลายห้อยโอ้ยอย่าอ้อยกินบ่ได้ค่ะ <laughs> เขาเพิ่นใส่พริก <laughs> กับสูรสแล้วค่ะ
ว่า
นี่นะคะ
ลูกชาย
ก้อยมักลิ้นไม้ใส่หมูค่ะเพื่อนๆมื้อเนี้ย